รายงานภาวะเศรษฐกิจการคลังจังหวัดสมุทรสงคราม ประจำเดือนกันยายน 2568 ภาวะเศรษฐกิจในภาพรวมหดตัวร้อยละ-8.3 โดยเป็นผลมาจากเศรษฐกิจด้านอุปสงค์และอุปทานมีการหดตัว โดยเศรษฐกิจด้านอุปทานพบว่ามีการหดตัวร้อยละ-5.2 เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีก่อน โดยเป็นผลมาจากปริมาณผลผลิตภาคเกษตร ภาคอุตสาหกรรม และภาคบริการมีการหดตัว ในด้านเกษตรพบว่ามีการหดตัวร้อยละ-5.6 เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีก่อน โดยปริมาณผลผลิตมะพร้าวหดตัวร้อยละ-9.8 เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีก่อน และปริมาณผลผลิตกุ้งทะเลหดตัวร้อยละ-9.5 เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีก่อน อย่างไรก็ตามปริมาณผลผลิตส้มโอขยายตัวร้อยละ 26.3 เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีก่อน และปริมาณผลผลิตปลาทะเลขยายตัวร้อยละ 4.5 เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีก่อน ในด้านรายได้เกษตรกรจังหวัดสมุทรสงคราม พบว่ารายได้เกษตรกรหดตัวร้อยละ-6.3 เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีก่อน โดยเป็นผลมาจากปริมาณผลผลิตมะพร้าวและกุ้งทะเลมีจำนวนลดลง ในส่วนของผลผลิตภาคอุตสาหกรรม พบว่ามีการหดตัวร้อยละ-1.1 เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีก่อน โดยเป็นผลมาจากปริมาณการใช้ไฟฟ้าภาคอุตสาหกรรมมีการหดตัว ในส่วนของผลผลิตภาคบริการพบว่ามีการหดตัวร้อยละ-6.0 เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีก่อน โดยเป็นผลมาจากรายได้ของผู้ประกอบการสาขาบริการด้านอสังหาริมทรัพย์การให้เช่าและบริการทางธุรกิจที่แจ้งเสียภาษีมูลค่าเพิ่ม จำนวนนักท่องเที่ยวและจำนวนรถต่อทะเบียนมีการหดตัว โดยเศรษฐกิจด้านอุปสงค์พบว่ามีการหดตัวร้อยละ-12.2 เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีก่อน โดยเป็นผลมาจากด้านการลงทุนภาคเอกชน และด้านการใช้จ่ายภาครัฐมีการหดตัว ในด้านการลงทุนภาคเอกชน พบว่ามีการหดตัวร้อยละ-3.4 เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีก่อน โดยเป็นผลมาจากพื้นที่อนุญาตก่อสร้าง และจำนวนรถยนต์พาณิชย์ที่จดทะเบียนใหม่มีการหดตัว ในด้านการใช้จ่ายภาครัฐพบว่ามีการหดตัวร้อยละ-19.8 เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีก่อน เป็นผลมาจากการเบิกจ่ายงบรายจ่ายลงทุนของส่วนราชการมีการหดตัว อย่างไรก็ตามในด้านการบริโภคภาคเอกชน พบว่ามีการขยายตัวร้อยละ 7.4 เมื่อเปรียบเทียบกับเดือนเดียวกันของปีก่อน โดยเป็นผลมาจากภาษีมูลค่าเพิ่มจากการบริโภคภายในมีการขยายตัว ในด้านเสถียรภาพทางเศรษฐกิจพบว่าอัตราเงินเฟ้อทั่วไปของจังหวัดในเดือนกันยายน 2568 อยู่ที่ร้อยละ-0.3 เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีก่อน โดยเป็นผลมาจากการลดลงของหมวดผักและผลไม้ หมวดไข่และผลิตภัณฑ์นม หมวดเครื่องประกอบอาหาร หมวดข้าวแป้งและผลิตภัณฑ์จากแป้ง หมวดการตรวจรักษาและบริการส่วนบุคคล ในด้านการคลังพบว่าผลการเบิกจ่ายเงินงบประมาณรวมในเดือนกันยายน 2568 มีจำนวนทั้งสิ้น 225.9 ล้านบาท ลดลงร้อยละ-32.4 เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีก่อน